ผมได้พาท่านผู้ชมนะมาเยี่ยมชมนะศูนย์พักพิงชั่วคราวมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตของเราแห่งนี้นะครับ ซึ่งมีผู้อพยพมากมายนะครับ ทั้งบุคลากรเจ้าหน้าที่นักศึกษาของเราและก็ชาวบ้านทั่วไปนะฮะที่มาใช้ชีวิตนะที่แห่งนี้ แล้วก็ มีความน่าสนใจมากมายนะฮะกิจกรรมมากมายนะฮะที่ให้ผู้ประสบอุทกภัยได้นะครับผ่อนคลายนะครับ จากความเครียดนะครับ จากผลที่วิกฤตจากน้ำท่วมนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราการทำงานของเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ ที่รับใช้พี่น้องนะฮะที่มาณที่แห่งนี้นะครับ ความน่าสนใจยังไงนะครับ ขอให้ท่านติดตามในเทป วันนี้นะครับ เชิญครับผม
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันนั้นเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันนั้นโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวกลัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจพาฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพลัำเพลอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัวคืนและวันนั้นน่ากลัวกลัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจเพลอฝันคืนและวันฝันไป ไปลิบโลกดังนกน้อยลิวลองลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ